อ่า
เราเปลี่ยนในบรรยากาศมาดูโฆษณากันบ้าง
ใช
เพราะว่าได้ข่าวว่าโฆษณาเนี้ย
่
มีคนดูเยอะ มีคนแชร์เยอะ
เออ
กำลังเป็นที่แบบพูดถึงและที่สำคัญคือใกล้ๆกับเทศกาลที่กำลังจะมาถึงด้วย
อืม นั่นก็คือ วันแม
วันแรก
่ แม่
และ
วันแม่
มูแม่มู
วันแรกมู
วันแม่ เออ
วันแม่อะไรอย่างเงี้ยก็จะเริ่มมีหลายๆ หลายๆองค์กรทำโฆษณาชิ้นนู้นชิ้นนี้ออกมาแต่ชิ้นเนี้ยเป็นชิ้นที่มีคนพูดถึงเยอะ
โฆษณาออกมาเออ เป็นช่วง
เออ
แล้วก็เพิ่งปล่อยใหม่ๆสดๆเลยไปดูกันจ้า
อืม ไปดูกันค่ะ
คุณกลับไปกินข้าวกับแม่ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
ทำให้คนไม่ได้อยู่กับแม่มาเล่าถึง
ให้คนที่ไม่ได้อยู่กับแม่
สวัสดีครับชื่อโอ๊ตนะครับ อายุ 30 ปี ก็ปัจจุบันทำอาชีพโฆษณาอยู่ครับ ปีหนึ่งกลับบ้านสัก5 ครั้ง จริงๆมีหลายเมนูมากเลยนะ แต่ว่าเมนูที่เรารู้สึกว่าทุกครั้งที่เรากลับบ้านแล้วเราแบบ จะนึกถึง ก็คือพะโล้ครับ
อืม
หิวข้าว
ชื่อกระแตค่ะ อายุ 30 ปีค่ะ ทำงานเป็นเจ้าของธุรกิจอยู่ที่เชียงใหม่ค่ะ พอเราโฟกัสงานมากขึ้นอ่ะ ก็เลยไม่ค่อยได้มาหาแม่ค่ะ แต่เป็นคนชอบอาหารรสจัดชอบทานเผ็ดค่ะ ชอบทานหน่อไม้ และแม่ก็ผัดอร่อยด้วย ผัดเผ็ดหน่อไม้ไก่ค่ะ
โอ้
อืมแล้วควันขึ้นกันร้อนๆเลยอ่ะ
ย
สวัสดีครับ ชื่อแจ็คนะครับ เป็นอาจารย์สอนศิลปะการแสดงอยู่ แม่จะโทรหาทุกวันศุกร์ กลับไหมลูก กลับบ้างไม่กลับบ้างอะไรเงี้ยครับ เมนูที่ชอบที่สุด อยู่กับมันมานานมากก็เป็นแกงเทโพครับ แล้วก็เป็นเทโพหมูสามชั้นด้วย
เมนูของแม่ไม่เหมือนใครยังไง
ทุกครั้งที่แม่ทำเทโพ ผมจะอยู่ใกล้ๆเสมอ แม่จะเอาผักบุ้งขึ้นมาจากน้ำกำเอาไว้ในมือแน่นๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เอามาแล้วก็กำแล้วก็ตบปาบเข้าไปที่ก้านผักบุ้ง แล้วแม่ก็จะเอามีดเฉือนชึบลงกระทะเลย ผมไม่เคยพูดว่าแม่ทำเทโพถูกต้องที่สุดในประเทศไทย แต่แม่ทำถูกใจผมที่สุดเท่านั้นพอ
ของคุณแม่เวลาเรากินปุ๊บกลิ่นเนี้ยบ้านคือเลย มันจะมีกลิ่นบางอย่างที่แบบแม่งเติบโตมาตั้งแต่เด็กอะ พะโล้แม่คือศูนย์กลางของบ้านย้อนกลับไปเราไม่รู้สึกพิเศษอะไรนะตอนนั้นอะ
โอ้ย
แต่เรารู้สึก safe รู้สึกปลอดภัยรู้สึกว่ามื้อนี้อร่อยแน่
กินแล้วอยู่เนี่ย โอ้ยเผ็ดชิบหายเลย แต่เมนูเนี้ยคือแบบรู้สึกว่าเหงื่อออกหนังศีรษะแล้วก็คันหัวแบบ มันเผ็ดแบบคันหัวอร่อยก็อร่อยแบบแม่เกลียดกูปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะย้อน ไป2 เดือนที่แล้ว
ไปปลายปี64ต้นปี65ค่ะ
กลับไปกินครั้งสุดท้าย 8 ปีครับ
อืม นานมาก
65ค่ะ
68ครับ
67ครับ
โอ้โห คิดว่าแม่จะอยู่ทำเมนูนี้ให้เรากินอีกกี่จาน
เราว่า 100 จานก็ ถึงไหมนะ
พูดจริงๆนะ ไม่เกิน5
77 ปี โอ้ยคุณแม่
มองดาวบนฟ้า
โอ้ย
คืนนี้ช่างสวยงาม บทเพลงยังจำเคยร่ำร้อง
โอ้โห
ในยามวาน
โอ้ยทำเยอะมาก
ยังคอยคิดถึงเวลานั้นไม่จางไป บ้านที่แสนไกล ฉันเคยไปเดินนอน
โอ้ โห
แม้เวลาจะผ่านไป ยังมีเสียงใดเรียกหา
ใช่
ที่เคยจากมาเมื่อไรนะช่างแสนนาน
เผ็ดไหม
ทุกฤดูการเปลี่ยนแปลงส่องเป็นแสงจากวันวาน
อร่อย
ให้เรายังคิดถึงกันตั้งแต่วันที่บอกลา
โอ้ย
ตอนนี้คุณแม่เสียชีวิตแล้วครับ เมื่อประมาณ 6 ปีที่แล้ว
อยากบอกว่าจะกลับบ้านให้บ่อยกว่านี้เพื่อไปกินให้มากกว่านี้
พดอาจจะได้ทานพะโล้ฝีมือแม่เป็นจานสุดท้าย มันก็ บอกไม่ได้
ยังคอยคิดถึงเวลานั้น
อยากจะให้กระแตรู้ว่า
ไม่จาง
แม่คิดถึงแม่รอ
แสนไกล ฉันเคยไปเติม
ก็ยังคิดถึงเขาแหละ ยังคิดถึงเขาคิดถึงอาหารของเขาคิดถึงภาพเขาที่อยู่หน้าเตา
ใครเรียกหา ที่เคยจากมาเมื่อไรนะ ช่างแสนนานทุกฤดูกาลเปลี่ยนแปลง
อาหารของแม่ครับ ถึงแม้มันจะดูง่ายที่สุด พื้นบ้านที่สุดกระจอกที่สุดถูกที่สุดแต่คุณจะไม่มีทางหาอาหารแบบนั้นได้เลยถ้าเขาไม่อยู่
กลับไปกินเมนูที่มีแค่คนเดียวในโลกทำได้ จุดประกายความสุขทุกครัวเรือน อุ๊ย
อืม
มีเว็บไซต์ให้คำนวณ จานฝีมือด้วยอ่ะไอชอบถ่ายรูปอาหารที่บ้านลงไอจี
ใช่ฉัน
แย่ไปก็จะแบบ
คือฉันน่ะชอบเก็บ moment เงี้ยแม่ทำกับข้าวแล้วก็แบบว่าอินกับมัน
เออ
คือมันก็เป็นอาหารที่กินแล้วแบบเออเรารู้สึกว่าแม่ก็ตั้งใจทำตื่นมาทำให้กินอย่างเงี้ยอืม
โฆษณาดีมากเลยตอนแรกเข้าใจว่าสามบ้านเนี้ยจะแตกต่างกันแค่เมนูอาหาร
ดีมาก
เออ
เออแล้วก็แบบ story เรื่องราวนิดๆหน่อยๆเนี่ยแต่จริงๆแล้วสามบ้านนี้ต่างกันหมดเลยแม้กระทั่งตัวคุณแม่ที่แบบ
อืม
อืม
มีหนึ่งบ้านที่คุณแม่แบบ
อืม
ไม่อยู่แล
อื้
วอะไรอย่างเงี้ยโอ้
ม
อืม
โอ้
แต่ว่าสิ่งที่แบบฉันชอบที่สุดก็คือ
เออ
เรื่องจริงอย่างหนึ่งของการกินกับข้าวที่บ้านคือ เราไม่ต้องลุ้นว่ามันจะอร่อยไหมอ่ะมัน
อืม
อืม
มันอร่อย่
อร่อยแนๆ
มัน
เออ
บางทีอ่ะเราไปกินข้าวเราไปเจอร้านใหม่ๆเรายังต้องลุ้นหรือเอาแค่ว่าร้านประจำเถอะ
อร่อย อืม
ใช
ร้านประจำที่เราไปบางวันเราก็ต้องลุ้นบางวัน
่
อืม
รสชาติก็ไม่เหมือนที่เราเคยซื้อก่อนอันเนี้ยแต่ว่าความมหัศจรรย์ของแม่ก็คือว่าแกทำกี่ครั้งอ่ะ
เออ
มันก็จะเป็นรสนี้
เออ
ใช
แหละ
่
และเมนูโปรดล่ะอ่า
อ่า
<laughs> เมนูโปรดที่แม่ทำ
จริงๆแม่ทำหลายอย่างมากแล้วแบบแม่จะไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง
ที่ชอบ อืม
เออ
ว่าแบบตัวเองทำอร่อยหรือเปล่า
อืม
คือเวลาเราก็ชมเราก็กินแบบเราก็รู้สึกว่าเออแม่ก็ทำได้นะเราก็ให้กำลังใจเขาว่าเอ้ยลองเปิดร้านอาหารไหม
อืม เออ
<laughs> คนอื่นอาจจะไม่ชอบหรืออะไรแต่เราอะ
เออ
เออ
ชอบล่าสุดก็คือนางอะพยายามที่จะทำแกงส้ม
เออ
อ่า
เออแล้วก็จะต่อยอดพอลูกบอกอร่อยปุ๊บอยากทำกุ้งซอสมะขามว่ะ
อ่าต่อยอดไป
เออ จริง คำชมของลูกอ่ะแบบ
เออ
เออ
คือคนทำกับข้าวคนทำอาหารอ่ะ
อืม
มีความสุขที่สุดอะคือเห็นคนกิน
ใช
อืม
คือตอ่นทำอะแกก็มีความสุขแหละแต่ว่าเวลาแกเห็นเรากินอะมันจะมี
อืม
feel แบบว่าไม่ว่าเราจะอ้วนแค่ไหนถ้าเรากินกับข้าวแม่อะแม่ก็จะบอกว่า
<laughs>
แม่ก็จะบอกว่า กินให้หมดเลย
เออกินให้หมด
<laughs> เวลาเรากินหมดอ่ะแกจะมีความสุขเอ่อความเป็นแม่อีกอย่างคืออะไรรู้ไหม
ใช
เออ
ถ้าสมมติว่าเราชมว่าอะไรอร่อยอะ
ทำ
เราจะได้กินสิ่งนั้น เราจะได้กินสิ่งนั้นไปแบบ อย่างน้อยก็2-3 อาทิตย์อะ
เออ
เราจะได้เพราะฉะนั้นทางออกคือเราต้องชมว่าอร่อยทุกอย่างเวลาแม่ทำเราจะได้กินห่ลายๆ
ใช
กินเป็นอาทิตย์เลย
อย่าง
จริงแล้วแบบยิ่งแกงร้อนๆอย่างเงี้ยเออมันก็แบบยิ่งอร่อย
แต่ชอบการที่เขาแบบว่าเล่นเล่นทัดทัดกับใจเรานะเว้ยเลยเข้าใจเล่นกับว่าเมนูนี้จะได้กินทั้งวันกี่จานลองคำนวณชีวิตดูสิว่า
อืม
เออ
เราจะกลับไปกินข้าวได้อีกกี่จานมันจะมีแบบตอนสุดท้ายเออ
เนาะ
กินข้าวครั้งล่าสุดกับแม่ก็คือของเธอ
น่าไปลองเล่น
ก็คือวีคที่แล้ว
กี่อาทิตย์ที่แล้ว
วีคที่ผ่านมา
ของฉันประมาณสงกรานต์เพราะว่ากลับบ้านสงกรานต์นี้เดือน้ 3-4 เดือนละ
โอ
เออเมนูอะไร
มั้ง
อืมเมนูอะไรจำได้ไหมเออเมนูอะไรของใต้แม่ทำเมนูอะไรอร่อยสุดแบบอร่อยจังหู้อะไรเงี้ย
คะนี่อาหารใต้ค่ะ เออ
ถ้าเป็นคนใต้ที่แท้จริงเราบอกเลยว่า แกงส้มหนูกินไปเลย7 วัน 7 คืน
โอ้ ย
แล้วความมหัศจรรย์ของคนใต้คือ
เออ
สามารถแกงส้มได้ทั้งอาทิตย์โดยที่ไม่ซ้ำกันสักวันเลย
เออ
เออ
อ่า
ความมหัศจรรย์มากสมมติเราทำวันนี้เราทำแกงส้ม
เออ เออ
ปลากระพงใช่ไหมสมมติแกงส้มปลาทับทิม
เออ
วันต่อมาก็เปลี่ยนเป็นแกงส้มปลานิล <laughs> แล้ววันต่อมาก็เปลี่ยนเป็นแกงส้มหมูสามชั้น
เออ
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 แล้ววันต่อมาก็คือวนกลับไปปลานิลใหม่นะแต่เปลี่ยนผักจากเดิมเป็นผักบุ้งเป็นมะพร้าวยอดมะพร้าวอ่อน
เออ เออ
แล้วก็สามารถแล้วก็เปลี่ยนกลับมาเป็นปลาทับทิมใหม่แต่เปลี่ยนผักสามารถเป็นแบบมะม่วงเปรี้ยวได้
เออ เออ
ซึ่งกินได้เรื่อยๆจริงๆ
เออกินได้เรื่อย
มัน
อร่อย
ไม่ความมหัศจรรย์ของคนใต้คือสามารถกินแกงส้มได้ทุกวันจริงๆ
เออ
ๆเออ
แล้วแบบแกงส้มอ่ะมันมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือว่ายิ่งอุ่นอ่ะยิ่งอร่อย
เออ
จริงมันเหมือนได้น้ำเก่าอ่ะมันเหมือนได้
ยิ่งอุ่นอ่ะ
เออ
น้ำเก่ามา
เออ
คนๆก่อนแล้วก็เอามาปุ๊บเติมเติมหน่อย
คือแกงครั้งแรกกินอ่ะมันก็จะได้ความสดใหม่
เออ
เออ
แต่พอเราได้กินของที่มันทำไปแล้วเมื่อเช้าแล้วตอนเย็นมาอุ่นใหม่แล้วเติมเครื่องเลยเนี่ยมันจะเจ้มจ้นบางอย่าง
เออมันอร่อยจริงนะ
คนใต้สามารถกินแกงส้มได้ทุกวันมันความรู้สึกว่าพอเนี่ย พอเรารู้โฆษณาเนี้ยมันทำให้เรากลับไปคิดถึงแบบเรื่องราวกับข้าว
อืม
เออ
ที่บ้านเราแล้วก็เราก็รู้สึกเออบางทีเราแบบว่า เราแบบยุ่งวุ่นวายทำงานนู่นนี่นั่นจนแบบเหมือนกับเหมือนที่
ไม่ได้คิดถึงไม่ได้
ใช่ไม่ได้
เออคุณ
ลืมใคร
คิดถึง
พี่
บางคนไว้
ก็บอกว่ากับข้าวบ้านจริงๆมันเป็น safe zone ในการกินข้าวของ
ใช่
อืม
เราจริงๆนะแบบว่าฉันเวลาสมมติเราอยู่กรุงเทพใช่ไหมแล้วพอเรากลับบ้านไปที่ใต้อย่างเงี้ย
อืม
เราจะไม่คิดเลยว่าเราต้องไปกินข้าวที่ไหน
เออ
ไม่เหมือนเวลาเราไปเที่ยวนะสมมติเราไปเที่ยวพัทยาไปเที่ยวแบบอะไรเงี้ยเราจะ search ร้านอาหารแล้วเอ้ย
อ่าต้องคิดเออ
เช้านี้เรากินที่ไหน
ร้านนี้อร่อย
กินที่ไหน
เออมื้อเที่ยงกินที่ไหน
อืม
เออ
เย็นกินที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเราเวลาวางแผนเที่ยวมันก็จะวางแผนสถานที่แล้วก็วางแผนร้านอาหาร
อืม
แต่เวลากลับบ้านนะนี่ไม่เคยต้องแบบ
อืม
นี่เลยว่าเพราะเรารู้ว่าไงกลับบ้านเนี่ยได้กินข้าวแหละแน่นอนเออแล้วก็แบบบางคนบอกว่าอุ้ยบางคนต่างจังหวัดอะเนาะเขาจะแบบว่า
อืม
อืม
เอ้ยชวนแม่ไปกินข้าวนอกบ้านนู่นนี่นั่นอันนานๆก็มีบ้างแต่ความชอบที่สุดของแม่คือว่าเรากินข้าวอยู่ที่
เออ
กินข้าวที่
ใช
บ้านแล้วเขา
บ้าน
่ได้ทำ
ได้ทำ
แค่โทรไปกิ้งเดียวว่าวีคนี้กลับบ้านนะ
happy
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
คำถามแรกคือแม่ถามว่าเลยปะอยากกินอะไร
กลับ อยากกินอะไร
ใช่แม่ก็คือเปิดเตาแก๊สรอแล้วนะ
เออเปิดเตาแก๊สรอแล้วซื้อของแล้ว
ก็เลยบอกแม่ว่า ยังไม่จองตั๋วรถเลยถามแล้วว่าอยากกินถามแล้วว่าอยากกินอะไร
ก็เป็นโฆษณาน้ำดีเนาะอีกหนึ่งโฆษณาเรียกได้ว่าตอนนี้ก็คือถูกเป็นที่พูดถึงนะฮะแล้วเราก็
ใช่
เออ
ดีใจมากที่ได้ดูตัวนี้เนาะมัน
ใช
เออ
ทำให้เราได้
่
ดีใจ
ฉุกคิดเรื่องราวของตัวเองด้วย
แล้วก็แบบว่า
อืม
อยากให้ทุกคนแบบ
ได้ดูอ่ะ
กลับไปกินข้าวที่บ้าน
กลับไปด้วยอืม
ใช
ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่หรือว่า
่
อืม
คุณพ่อคุณพี่ป้านาอาหรือใครทำอะไรเงี้ยเพราะว่า
คนสำคัญของคุณ
กับข้าวที่บ้าน safe zone ที่อบอุ่นที่สุด
ค่
อ่า
เออเอ้ยมีคำคม
ะ
yeah.